ข้าอยากทำเสื้อยกทรง นี่ไง
อะไรหรือเจ้าคะ
เสื้อยกทรง เสื้อใน
เสื้อใน เอาไว้ทำอันใดหรือเจ้าคะ
อุ้ย ใส่แบบนั้นหรือเจ้าคะ
ใช่แล้วป้าใช้ห่อนมแบบนี้
ห่อนม
ห่อนม ชื่อนี้ดีแฮะเสื้อห่อนมบายพุตาน
ใหญ่ต้องห่อนมเจ้าคะ
ถ้าไม่ห่อนมจะห้อย
นมห้อยหรือ
ใช่พี่ถ้าไม่ใส่นะมันก็จะย้อย จะห้อยลงมา จนวันหนึ่งอาจจะถึงเอว
อุ้ย พูดจาไม่กระดากปากเลยนะแม่นาย
เอ้าอายทำไมล่ะก็มันเรื่องจริง พี่ลองคิดดูนะนมของเรามันหนักใช่ไหมพี่แล้วเราก็เดินไปเดินมาวิ่งไปวิ่งมามันก็หนักหนักหนักแล้วมันก็ห้อยลงมาลงมาจนมันยานมันย้อย ยิ่งไปกว่านั้นนะถูกแรงโน้มถ่วงของโลกด้วยก็จะยิ่งดึงมันลงมาอีก ก็เลยต้องมีเสื้อยกทรงเนี่ยแหละคอยประคองไว้ไงพี่
เดี๋ยวเจ้าค่ะแม่นายแม่นายพูดกระไรเจ้าคะ โน้มกระไรหรือเจ้าคะ
แรงโน้มถ่วงของโลก ดึงนมลงมา
สิ่งนั้นเป็นอย่างไรหรือคุณหญิงกาลเกต
คุณพี่
ข้าเองก็อยากรู้เหมือนนางสองคนนี้ มันคืออันใด
ไม่มีอะไรค่ะคุณพี่เรื่องของผู้หญิงค่ะ
ข้าจักมิอยากรู้ถ้าผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่ เมียของข้า
หัวเราะอะไร จะไปไหนคุณพี่ แค่ยังสั่งงานพี่พิมพ์พี่แยมไม่เสร็จเลย ทีนี้เราก็จะมีเสื้อห่อนมใส่อย่างชัวร์
เจ้าค่ะ คุณหญิงการะเกดคงจะส่งป้าสองคนมาเย็บเสื้อห่อนมให้แม่นายในไม่ช้า
อึ่งอยากได้ไหม
อยากเจ้าค่ะ ไม่อยากยาน เฮ้ย
หลาย
โอ้ย